Smart AWC Clinic นะคะคลินิกสุขภาพและความงามแบบองค์รวม ภายใต้การนำของทีมผู้บริหารมากความสามารถนะคะนำโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์ไม้มาศประเสริฐ ผู้เชี่ยวชาญด้านเวชศาสตร์ความงามและชะลอวัย ดร.พีระยุทธ มั่งคั่งนะคะนักบริหารเชิงกลยุทธ์ และพันตำรวจเอกเภสัชกรหญิงพัชราวงศ์สุวรรณนะคะที่ปรึกษาบริหารด้านมาตรฐานและความน่าเชื่อถือ จัดงานเปิดตัวสาขาใหม่ขึ้นอย่างยิ่งใหญ่นะคะเพื่อตอกย้ำการเป็นผู้นำด้านการดูแลสุขภาพเชิงป้องกัน และการชะลอวัยนะคะภายใต้แนวคิด Boutique Luxury Wellness ที่ผสมผสานวิทยาศาสตร์การแพทย์นะคะเข้ากับการบริการระดับพรีเมียมอย่างอบอุ่น และจริงใจนะคะไปเมื่อวันที่ 19 กันยายนที่ผ่านมา โดยมีเหล่าบรรดาคนดังนะคะต่างตบเท้าเข้าร่วมแสดงความยินดีกันอย่างคับคั่งณ Intercontinental กรุงเทพสำหรับจุดเด่นในสาขาใหม่นี้นะคะคือมีโปรแกรมการตรวจสุขภาพเชิงลึกโดยเทคโนโลยีนะคะ Oligoscan เพื่อการชะลอวัยนะคะและการออกแบบแผนฟื้นฟูเฉพาะบุคคล โดยมีทีมแพทย์และผู้เชี่ยวชาญคอยดูแลอย่างใกล้ชิดนั่นเองค่ะ
จริงๆครับคือเรามีเป้าหมายนะครับเราต้องการผลักดันนะครับให้เมืองไทยเนี่ยนะครับก็คือเป็นฮับในเรื่องของการดูแลสุขภาพแบบยั่งยืนในคอนเซปต์ทางด้านของวิทยาการด้านของศาสตร์แห่งการชะลอวัยนะครับวันนี้นะครับเราได้ขยายสาขาเข้ามาในตัวของ center กรุงเทพนะครับเรามีประสบการณ์ทางด้านของดูแลทางด้านนี้นะครับองค์รวมแบบภายในสู่ภายนอกเนี่ยมา 19 ปีนะครับแล้ววันนี้เราขอเสนอตัวเข้ามาดูแลเพื่อใกล้ชิดนะครับกับ หลายคนดีกว่านะครับที่ต้องการดูแลสุขภาพนะครับก็เราเลยดันตัวเองเข้ามาเพื่อจะให้ผู้บริโภคนะครับแล้วก็ให้คนที่ตระหนักในเรื่องนี้เนี่ยได้ใกล้เข้ามาดูแลตัวเองได้ดีขึ้นครับ
การดูแลสุขภาพเนี่ยเป็นสิ่งที่ทุกคนเนี่ยอยากมีสุขภาพที่ดีนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเราไม่ใช่แค่ไม่อยากเจ็บป่วยเท่านั้น แต่เราอยากมีสุขภาพที่ดีที่สุด เอาง่ายๆว่าถ้าเราสามารถรักษาตัวเองตอน 25-35 เนี่ยให้นานที่สุดเท่าไหร่เราก็คงอยากจะทำถูกไหมครับ แต่ว่าถึงแม้ว่าจะมีความงามในการจะทำทุกอย่างให้ดูเด็ก แต่ถ้าเกิดใจเราไม่เด็กนะครับ ง่วงนอนอ่อนเพลียหดหู่ท้อแท้เบื่อหน่ายเซ็ง หน้าที่เด็กก็ไม่เกิดประโยชน์ ดังนั้นการดูแลทั้งภายในและภายนอกเนี่ยคือสิ่งที่มีความสำคัญ แล้วเราอยากนำศาสตร์ที่เป็นองค์ความรู้ที่ถูกต้องในการดูแลแบบครบวงจรนะครับ ซึ่งในความเป็นจริงแล้วเนี่ยถ้าแบ่งคนออกเป็น 3 กลุ่มนะครับ กลุ่มหนึ่งเลยคือไม่มีอาการอะไรเลย ปกติดีแข็งแรงดี กลุ่มเหล่านี้อาจจะเริ่มมีความเสี่ยงบางอย่าง อาจจะเริ่มมีความผิดปกติอะไรบางอย่างที่ยังไม่มีอาการ เราสามารถที่จะ boost up ด้วยวิถีชีวิต สารเสริมอาหาร หรือการปรับการล้างสารพิษอะไรบางสิ่งบางอย่าง เพื่อให้เรายืดระยะเวลาไปได้ กลุ่มที่ 2 คือกลุ่มที่มีอาการ แต่ไปตรวจแล้วไม่เจอโรคอะไร แล้วก็เริ่มมีอาการน่ารำคาญนะครับ ง่วงนอนอ่อนเพลียนอนไม่หลับซึมเศร้าหดหู่เบื่อหน่ายเซ็งเป็นผื่นท้องอืดจุกเสียดมีลมมีแก๊สกรดไหลย้อน ภูมิแพ้ติดเชื้ออ้วนง่ายลดน้ำหนักลงยากนู่นนี่นั่น ฟังเสร็จ
มีทุกอย่าง
ป่วยกันหมดเลยนะ ทุกคนทุกคนไปยักหน้าหมดเลย คนเหล่านี้เราเจอเยอะมากนะครับ คนเหล่านี้ไม่รู้ว่าถ้าเราไม่เจอโรคอันตราย มันไม่ได้แปลว่าเราแข็งแรงนะครับ มันคือสัญญาณของยอดภูเขาน้ำแข็งอันหนึ่งที่บอกถึงฐานอะไรบางสิ่งบางอย่าง ที่ถ้าเราค้นเจอแล้วเราตัดไฟตั้งแต่ต้นลม หรือพูดได้ง่ายเอาขี้เถ้ายัดปากมันซะนะครับ มันจะได้ไม่ผุดไม่เกิดปัญหาเหล่านี้จะไม่ลุกลามไปเป็นโรคเรื้อรังในอนาคต กลุ่มที่ 3 คือกลุ่มที่เจ็บป่วยแล้วครับมีโรคเรื้อรังแล้วนะครับ เราต้องยอมรับว่าเมื่อคุณเป็นโรคเรื้อรังคุณโรคเรื้อรังหลายโรคคุณต้องกินยาตลอดชีวิต และในปัจจุบันถามคุณหมอคุณหมอก็ไม่มีทางรักษาโดยเฉพาะอย่างยิ่งโรคเสื่อม สมองเสื่อมกระดูกเสื่อมข้อเสื่อมภูมิคุ้มกันเสื่อมหลอดเลือดเสื่อมทุกสิ่งอย่าง สิ่งเหล่านี้การแพทย์ปัจจุบันเก่งมากในการรักษาอาการปัจจุบันทันด่วน หรือป้องกันภาวะฉุกเฉินได้ แต่สิ่งที่แพทย์ปัจจุบันทำไม่ได้คือทำให้มันหายขาดไม่ได้ สิ่งหนึ่งที่เรามีความหวังคือถ้าเราหา root of cause หรือรากของต้นปัญหาเหล่านั้น แล้วกลับไปแก้มัน เราพบว่ามันทำให้คนไข้มีอาการดีขึ้น ลดการใช้ยา ลดภาวะแทรกซ้อน ดังนั้น 3 กลุ่มนี้ครับคือกลุ่มที่เขาต้องการบริการทางด้านนี้นะครับวันนี้คือบริการที่เราคิดว่าเราเป็นภาพรวมของจิ๊กซอว์ทุกๆชิ้นนะครับ เราคงจะเคยเห็น anti-aging wellness หรืออะไรก็ตาม longevity อะไรก็ตาม มันเหมือนเราได้จิ๊กซอว์ชิ้นเล็กๆครับ แต่ว่าเราไม่เคยได้ภาพใหญ่ ดังนั้นเราเป็นภาพที่สามารถแสดงภาพใหญ่ให้ได้ครับ
จริงๆ ในก่อนหน้านี้เนี่ยเราเคยเข้าไปตรวจร่างกาย แล้วก็ตรวจ in general ทั่วไปนะครับแต่วันนี้เนี่ยเราสามารถลง deep ลึกลงไป เพื่อไปดูเขาเรียกว่า lab บาง lab ที่จะไปคัดสรรที่จะดูว่าต้นเหตุและของปัญหาคืออะไร ถ้าเรามองกลับมาดูตัวเรา ถ้าเราตื่นเช้ามา เราส่องกระจกดู เราจะรู้สึกว่าทำไมวันนี้เราดูไม่สดใสไม่ fresh นะครับมันเขาเรียกว่าชัดเจนแบบเชิงประจักษ์นะครับมันจะเห็นที่ eye contact ถ้าว่างตอนหยิบกระจกขึ้นมาส่องหน้าตัวเองดูจะรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมตาฉันดูหม่นหม่นหมองหมองๆทำไม energy ฉัน drop นะครับทำไม skin type ฉันรู้สึกไม่มันดูไม่ bright อ่ะนึกออกไหมทำไมผมอยู่ดีทำไมอยู่ดีๆเนี่ยวัยเรายังไม่วัยเติบโตมากเลย เรายังเด็กๆอยู่ 40 ก็ยังเด็กๆอยู่เนาะแต่พอบางคนบอกว่ายังไม่โตถึงขนาดเอ๊ะทำไมวัยทองแต่ทำไมเส้นผมเราขาดง่ายทำไมอารมณ์เราหดหู่ทำไมอารมณ์เราท้อแท้ทำไมเราไม่มี energy เหมือนเมื่อก่อน นี่แหละคือคำตอบที่เราจะ diverse จะผลักดันกันช่วยกันนะครับมีบริบทที่ส่งเสริมกันและกันไปในสู่ตามที่อาจารย์มาศเคยบอกไว้เราต้องการมีร่างกายที่สมบูรณ์นะครับด้วย optimal health ครับเรียกว่าโปรแกรมต่างๆหรือ lab ต่างๆหรือการดีไซน์โปรโตคอลต่างๆเราไปแก้ที่ต้นเหตุช่วยและเป็น coaching เป็นเหมือนครอบครัวที่เราจะนั่งครีเอทีฟแล้วก็เป็นหลังบ้านแอบ consult เรื่องของที่ซุกเอาไว้ใต้เตียงคือเรื่องของภาวะซึมเศร้าได้ด้วยฮะ
เราอาจจะไม่ได้พูดว่าเราครบ 100% ได้นะครับแต่เราพูดว่าเราได้หัวใจของร่างกายของคุณมาได้ครับ
คือเมย์ดีมากเลยเพราะว่ามันคือใกล้คอนโด 5 นาทีอยู่ออฟฟิศฝั่งตรงข้ามอยู่ OCC ตรงนี้คือใกล้คือการดูแลตัวเองถ้ามันใกล้ขึ้นมันก็ทำให้สะดวกกับผู้บริโภคเนาะการเข้ามาอยู่ข้างในคือปกติก็จะไปอยู่ที่สาขานู้นอยู่แล้วแต่บางทีไปไม่ทันทำงานดึกอะไรเงี้ยมันก็ทำให้เราแบบมันก็เป็นอุปสรรคนิดนึงการเข้ามาอยู่ในเมืองคือสำหรับเมย์คือดีมากตอบโจทย์เพราะมันใกล้แล้วก็สะดวกค่ะ
ค่ะกี้มองว่าการที่ย้ายเข้ามาอยู่ใจกลางเมืองเป็นประโยชน์กับประชาชน แล้วก็คนทั่วไปที่จะสามารถเข้าถึง แล้วก็อาการต่างๆ ที่เมื่อสักครู่นี้
อืม
อาจารย์กับพี่เป้ได้บอกไปนะคะ บางอย่างเราอาจจะมองไม่เห็นน่ะเรารู้ว่ามีอาการแต่ไม่รู้ว่าคืออะไรโรงพยาบาลอาจจะไม่ได้สามารถระบุได้อย่างชัดเจน
อืม จริง
ไปหลายครั้งแล้วก็ยังไม่ได้ มาที่นี่สักครั้งหนึ่งกิ้งเองนะคะ ก็ไปที่สาขารามอินทราด้วยกิ้งก็เป็นคนไข้อาจารย์ด้วย
ใช่
อาจจะเป็นเทคนิคเคล็ดลับว่าทำไมตื่นตี 3อ่านข่าว หลังจากนั้นเช้ายังมาต่อตรงนี้ไปเรียนต่อได้อีกเสาร์อาทิตย์ตอนนี้
อืม โดยไม่ยอมโดยไม่ยอม
เรียนเพิ่มอีกใบหนึ่งมันมีความสุขแล้วก็ยังมีพลังเหลือมาก มันตอบโจทย์จริงๆค่ะ
ก็ที่สำคัญคือรู้สึกว่าพอมันอยู่ในกลางเมืองอะค่ะอย่างว่าก็จะได้กลุ่มลูกค้าใหม่ๆแล้วก็ตอบโจทย์กลุ่มลูกค้าใหม่ๆด้วยที่ต้องการความรวดเร็วต้องการ reboot ตัวเองอย่างรวดเร็วอะไรเงี้ยอย่างตัวหญิงเองหญิงทำงานหนักอย่างเงี้ยบางทีหญิงก็ต้องการพวก
อืม
drip วิตามินหรืออะไรเงี้ยค่ะบางทีเรารอให้ตัวเอง recovery มันอาจจะไม่ทันกับ งานหรือภาระทุกอย่างที่มันทำงานอยู่ทุกวันอย่างเมื่อคืนก็เสร็จตี 4อย่างเงี้ยวันนี้ก็ต้องมาอะไรเงี้ยเอ๊ะจะฉีดอะไรเข้าเส้นดีอะไรเงี้ย รู้สึกว่ามีคอลเลกชันอะไรบ้าง boost อะไรเงี้ยเพราะว่าคือบางทีร่างกายเราอะค่ะเราใช้งานมาเราไม่รู้หรอกคือในฐานะที่เป็นนักแสดงบางทีเราเล่นละครเราเล่นอะไรมาความเครียดหรือความสะสมพอเราสั่ง cut เรารู้ตัวว่ามัน cut นะแต่อารมณ์มันไม่ได้ cut ไปกับเราบางทีมันอารมณ์นั้นมันยังอยู่ในตัวเรามันยังจมอยู่ในตัวเราซึ่งหญิงมองว่าเรื่องของการ depress หรือโรคซึมเศร้าอะค่ะมันสามารถเกิดขึ้นได้กับทุกคนเลยณปัจจุบันด้วยนะคะดังนั้นหญิงรู้สึกว่ามีคลินิกที่อยู่ในเมืองขนาดนี้แล้วก็มีผู้เชี่ยวชาญอย่างทั้งอาจารย์มาอาจารย์เต้อย่างเงี้ยหญิงบอกได้เลยว่าที่เนี้ยน่าจะเป็น hub ใหม่สำหรับคนที่รักสุขภาพในยุคใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นด้วยค่ะ
คือสำหรับเกรซแล้วอะค่ะ คือรู้สึกว่า คือการเข้าคลินิกนะคะ อันนี้มันแล้วแต่แต่ละคนว่ายังไง คือถ้าสำหรับเกรซเนี่ยมองตัวเองถ้าไม่ได้มีอาหารเสริม ไม่ได้มีคลินิกเนี่ย โอ้โห ตัวเองไปนานมากแล้วค่ะ เพราะว่าตัวเองจริงๆแล้วเพิ่งมาค้นพบว่า subconscious stress ของตัวเองอะมีมาตั้งแต่อายุเท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้เพราะเราทำงานเด็ก หลายๆคนก็อาจจะเป็นนะ แต่ว่าไม่รู้ตัว ถ้ามันเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรในตัวเองอะไรอย่างเงี้ย ก็อยากจะให้ลองเปิดใจเดินเข้ามาหน่อย หลายคนอาจจะมองโอ้ย longevity เท่ากับ luxury หรือเปล่า ก็มันไม่มีอะไรแพงนะคะ ถ้าเป็นร่างกายเราจริงๆ เสียตอนนี้นะ เสียน้อยดีกว่าทำงานไปเรื่อยๆ สุดท้ายอ่ะบั้นปลายก็ต้องไปเสียอยู่ดี
อยากจะฝากบอกว่านะครับ ความเจริญของมนุษย์ ความ civilization น่ะทำให้เราสะดวกสบายก็จริงนะครับ แต่ในทางตรงกันข้ามนะครับ ความเจริญหลาย ๆ อย่าง อาหารเทคโนโลยีทำให้เราร่างกายเสื่อมลงและเป็นโรคเรื้อรัง ทำอย่างไรที่เราจะ survive อยู่ท่ามกลางความเจริญเหล่านั้น เสพสิ่งต่าง ๆ อย่างมีความสุข และมีชีวิตที่มีสุขภาพที่ดี ให้ใช้สิ่งเหล่านี้ให้นานที่สุด นั่นคือสิ่งที่เราต้องค้นหาคำตอบด้วยตัวเองครับ